สโมสร GS คาลเท็กซ์ประกาศคว้าตัวดาริน ปิ่นสุวรรณนักวอลเลย์บอลสาวไทยไปร่วมทีม ดาริน ปิ่นสุวรรณปัจจุบันสังกัดสโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทคออกมายอมรับว่ารู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้ไปเล่นในลีกเกาหลีใต้ ล่าสุดสโมสร GS คาลเท็กซ์ทีมอันดับ 4 ในลีกเกาหลีใต้ ที่กำลังต่อสู้เพื่อลุ้นเข้ารอบไฟนอล ประกาศคว้าตัวดาริน ปิ่นสุวรรณหัวเสาของสโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทคไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการ แทนที่ของไอริชจานิโอโทเลนาดา นักวอลเลย์บอลสาวชาวฟิลิปปินส์สำหรับดาริน ปิ่นสุวรรณจะเดินทางถึงเกาหลีใต้ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ จากนั้นจะลงฝึกซ้อมกับทีมทันที โดยสโมสร GS คาลเท็กซ์มีคิวลงทำการแข่งขันในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 โดยจะพบกับทีมเรดสปาร์คเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย